เฮ้ย เอาว่ะ เออ มาดิครับ อืม เออ เอื้อ โอ้โห สู้กันอย่างมัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ มาเป็น mod ที่มีชื่อว่า Animation ครับผม เอาละฮะ เราจะมาดูกันนะว่า Friday Night Funkin' วี เอส กับ Animation นั้นเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งอันนี้เขาออกมาเป็นเพียงแค่ตัว demo เท่านั้น แต่ว่าตัว demo ตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับเนื้อเรื่องที่ทางผู้จัดทำหรือผู้สร้างเขาใส่ไว้นะฮะ เขาบอกว่าเรนเนี่ยบังเอิญกดเข้าเกม Friday Night Funkin' โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แทนที่จะเป็นเกม Minecraft ที่เขาอยากเล่น และแล้วคนแคระผมสีฟ้าตัวเล็กๆ ก็ได้ออกมาพร้อมกับ microphone เอาอะและเริ่มพูดพล่อยๆ บ้าๆบอๆของ boyfriend หรือของเขานะ แต่เห็นได้ชัดนะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะ rap battle นะครับ พร้อมหรือยังนะเจ้าเรดมา แต่ทีนี้ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม มา อันนี้เรามาดูที่หน้าเมนูกันก่อนเลยนะฮะ มาเดี๋ยวลองกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะเฮ้ย เจ๋งอ่ะ เอ้ยทำรายละเอียดได้ดีนะ เฮ้ย กดลงไปล่างสุดแล้วมันมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าน่าจะมี something แน่ๆ ไม่รู้นะคืออะไร แต่เดี๋ยวขอกดเข้าไปดูใน option กันก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ gameplay down scroll เรียบร้อย โอเค แล้วฉากด้านหลังเป็นแบบ Windows ด้วยนะ เห็นป่ะเมื่อกี้ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Play กันเลยนะฮะ ไปที่ Story Mode กันเลย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เลือกเพลงนะฮะ ซึ่งอันแรกที่เขาวางไว้อะจะเป็น Stick Into It ไง เดี๋ยวเราไปเล่น Stick Into It ก่อนนะฮะ มาคำเตือนนะฮะเขาบอกว่า mod นี้อาจจะมีแสงแฟลชหรืออาจจะทำให้คุณปวดหัวได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเล่นโดยความระมัดระวังนะฮะ Enjoy ไหนดูซิ
Three, two, one.
เฮ้ย Minecraft จริงๆด้วย <laughs> กล่องเพลงก็มา และไอ้ด้านหลังนั่นคือกำลังฟังเพลงอยู่ใช่ไหม เออ มา เออใช้ได้ใช้ได้ มา โอ้โห เกือบกดไม่ทัน มา เอ้ย อย่างมัน แต่ชอบการออกแบบตัวละครที่เขากดปุ่มมากเลย สีเขียวอะเห็นไหม ทำดีนะ เออ โอ้โห ยากนะ อืมเกือบพลาด เฮ้ยเจ๋ง <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะ หันไปดู เออเฮ้ย เออ เฮ้ยทำดีมาก เออ มา เย้ เอ้ย ถูกใจอ่ะทำดีจังเลย <laughs> อย่างชอบเลยนะ อ่าควงไม้ไป boyfriend เพลงก็มันมากเลยนะฮะ Animation ทำดีเออ เออ <laughs> เอาละฮะสำหรับเพลงแรกเมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพลงต่อไปกันนะฮะ นั่นก็คือ Mastermind มาไปดูกัน
Three, two, one, go!
Mastermind ไหนดูซิ เอ้ยเป็นท่าป่ามีดด้วย เป็นเจ้าตัวสีฟ้านะครับผม ถ้ามาแบบเป็นตัวเต็มน่าจะได้เล่นกับทุกตัวละครแน่ๆเลยเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าสีเห็นไหม เออ บอสต้องเป็นตัวสีส้มแน่เลย มันตัวใหญ่อะ <laughs> เออ มา บอยเฟรนบุกมาโลก Animation ทำดีนะเอาจริงๆ เย้ ไอคอนทำง่ายมากเลยเห็นไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ลูกศรอยู่ดีก็เร็วขึ้น มา เออ เย้ มา สวยงาม เออตัวที่สองก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเขาบอกว่าเนี่ยครับเขาเนี่ยกำลังมองหาการแก้แค้นคุณเป็นผู้ถูกเลือกบล็อกเซียมได้อยู่ที่นี่แล้วไปที่ main menu มีบางอย่างที่ซ่อนอยู่กำลังรอคุณอยู่อ้าวว่ะไอที่เราเจอปะ เนี่ยเนี่ยพอกดลงไปข้างล่างเนี่ยมันเป็นอะไรเอ่ยไหม Secret แล้วก็มีวงเล็บด้วยนะ Secret มากๆเอาว่ะไปดูกัน เฮ้ย เดี๋ยวใช้เมาส์เหรอ กดปุ่มถ้า Advanced คืออะไรไม่มีต้องกดโอเคเท่านั้นเหรอ Invalid Code ด้วย Name หรือว่าเราต้องใส่คำว่า Vengeance หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเดา <laughs> เอ้ยสะกดผิด <laughs> A N C E ไม่แน่ใจนะฮะเฮ้ยใช่ด้วย
Three, two, one, go!
โอ้โห และแล้วเราก็เจอเจ้าเรดนะฮะเจ้าตัวสีแดงมา เออ เออ เดี๋ยวก่อน มันไม่บอกว่าเราต้องกด space bar <laughs> เอาใหม่ นี่มัน คิว ที ชัดๆมีแบบตึงๆ
Three, two, one, go!
อ๋อนี่ไงกด space bar หลบได้นะฮะมาเอาใหม่ เออหลบ เออหือ มันตึ้งแล้วต้องรีบกดนะตึ้งกดเออ เอาใหม่ ตึ้งกดเออมา กดเออ กดอืม เสียวจังเลย มันฟันค่อนข้างเร็วนะ มา เอ้ยเกือบ <laughs> เออมา กดทันอยู่ทันอยู่เริ่มกะจังหวะถูกแล้วนะ กด เออ เออ กด เสียวอ่ะ <laughs> กด กด โหเถื่อนจะจัด กด เออ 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 มาบ่อยเกิน <laughs> เออ ตื่นเต้น จะมาอีกไหมเนี่ย เออ เฮ้ยอะไรวะ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม จบยัง อ๋อโอเคน่าจะจบลงแล้วนะฮะออกจากหน้านี้ไม่ได้ อีอย่างเนี้ยเอ้ยเอาผมออกไปจากที่นี่ติดบั๊กนะฮะออกไม่ได้นะต้องกดปิดเกม เอาละฮะสำหรับเพลง Secret เมื่อกี้ก็จบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเพลง Secret อีกสองเพลงนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะรู้สึกว่ามันจะมีโค้ดลับอีกใช่ไหม รู้สึกว่าผู้ถูกเลือกด้วยชูเส้นไหนดูซิ ลบไม่ได้ด้วย ชูเส้นนะฮะผู้ถูกเลือก อ่า ไหนดูซิว่าเป็นยังไง เฮ้ย เอาว่ะ เออมาดิครับอืม เออ เอื้อ โอ้โหสู้กันอย่างมัน เฮ้ยสวย เฮ้ยแล้วบอยเฟรนด์มาจากไหน โอ้โหร่างซูเปอร์เอาว่ะผู้ถูกเลือก รู้แล้วว่าทำไมตั้งชื่อว่าผู้ถูกเลือกนี่ไงเรามาสู้กับผู้ที่ถูกเลือกนะฮะ เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมองยากมากเลย เดี๋ยวนะมองยากไปขอลองใหม่หน่อยเมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทัน เอามา เพลงประมาณเกือบสองนาทีนะฮะ ไหนดูสิ บอยเฟรนท่าเท่ดีนะ อ๋อมันมีลูกศรช็อตๆโอเค เห็นแล้วถ้าเกิดกดลูกศรช็อตๆนี่มันจะช็อตไปหมดเลยนะ อ่ะเอาใหม่ แต่ฉากด้านหลังมันแบบอลังการเกินอะ โอ้โหยากอะ มันมองยากมากๆนะคือมองแทบไม่รู้เลยว่าลูกศรช็อตๆคือตรงไหนนะฮะ ซึ่งเพลงนี้น่าจะ ทำให้เราปวดหัวมากจนเกินไปนะ เอามางั้นเดี๋ยวเราเอาใหม่นะฮะ ชูเซน ผู้ที่ถูกเลือก โอเค แล้วก็เขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยฉากหลังนะฮะมันจะทำให้เราปวดหัวแล้วก็มึนงงเอามากๆเราสามารถกดปิดมันได้โดยกด อี เอส ซี นะฮะแต่กด Enter เพื่อที่ว่าเราจะเล่นแบบไม่ปิดมันนะฮะเอาคราวนี้เดี๋ยวเราจะปิดมันเพื่อเล่นนะฮะคราวแรกเราเล่นกันแบบปวดหัวกันไปแล้วนะไม่ไหวจริงๆอ่าคราวนี้ฉากด้านหลังจะเป็นแบบหยุดอยู่นิ่งๆแล้วนะ แต่พี่ว่าถ้าเกิดมันขยับพี่ว่ามันยากไปอ่ะปวดตา เอามา เออค่อยโอเคขึ้นหน่อย คือเราได้มองลูกศรช็อตๆได้ง่ายขึ้นนะฮะ มา ถ้าบอยเฟรนด์อย่างเท่นี้ <laughs> ลอยอยู่ลอยอยู่ มา เออ โหยังโหด แต่เพลงมันดีนะ โอ้ยเผลอกดลูกศรช็อตๆ เออ โอ้ขนาดเราปิดฉากหลังไม่ให้มันเขย่ามากๆเรายังพลาดเลย เออ เออมา โอ้ถือว่าโหดใช้ได้นะเพลงนี้ <laughs> อย่างโหดเลยเออ Secret ที่สองก็จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ Secret ที่สามกันนะฮะซึ่ง Secret ที่สามเนี่ยให้เราใส่ชื่อตัวละครเข้าไปนะฮะ Bloxium เอาว่ะมามาดูซิ ว่าเป็นยังไง อันนี้นะฮะ Secret ที่สามอ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> What ขออ่านอีกที ปึ๊บ เอ้า กดไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เปิดภาพให้ดูแทนนะครับ ซึ่ง Secret ที่ สาม นะฮะ มันจะเป็นการแชท Discord ของ Bloximator นะฮะ หรือ Bloxium นะฮะ ซึ่งเขาเขียน Street Funkin' Real เอาอะ Add now อ่า <laughs> ก็ฮาๆดีนะ เอาละครับผม ต่อจากนี้ไปจะเป็นในส่วนของ Easter Egg Background ด้านหลังของเพลงพิเศษของเขานะครับ มา เรามาดูกันทีละส่วนนะฮะ ส่วนแรกนะฮะ เป็น background ที่เขาอยู่นิ่งๆก่อนนะฮะ เขาจะใช้ภาพนี้นะครับ ภาพ stickman แล้วก็รถถัง แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ เท่าที่อ่านดูคร่าวๆ เหมือนจะมีคนงอแงนะฮะ ว่าทำไมไม่ยอมให้เขาเนี่ยอยู่ในทีมการพัฒนา mod Animation vs Friday Night Funkin' ตัวนี้นะฮะ เขาก็เลยงอแงแล้วก็โกรธมากๆ อะไรประมาณนี้นะ ทางนั้นก็เลยตอบกลับว่าอ่าขอโทษด้วยนะ ที่แบบไม่ได้เอาเขาเข้าร่วมทีมด้วยนะฮะ ให้พี่คิดพี่ว่าทีมเขาน่าจะเต็มนะฮะ อ่าในส่วนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนที่เป็น background ตอนที่มันขยับเร็วๆนะครับ หยุดไปดูทีละอันเลยนะฮะ อันแรกนะฮะ your chance to be in เขาบอกโอกาสที่คุณจะได้เข้ามาอยู่ในนี้นะฮะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าในช่อง Discord ของเขานะฮะเขาให้โอกาสคนได้พิมพ์เข้ามาใน Discord ของเขา แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ใน background ตรงส่วนนี้นั่นเองครับ อ่าก็จะมีคนมากมายที่แบบเข้ามาพิมพ์กันในนี้พิมพ์เล่นกันนะฮะ แล้วเขาก็คัดเลือกเข้ามาลงใน background อันนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้พี่ทำภาพช้าให้ดูทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าก็เป็นอะไรที่แบบฮ่าๆดีนะ มีหลายมีม แล้วก็มีการพูดคุยเล่นสนุกกันมากมาย ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะ เข้าใจแบบเล่นสนุกกับคนที่มาติดตาม mod เขาด้วยนะ เอามาใส่ background เป็น Easter egg อะไรประมาณนี้ อ่ะน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อันสุดท้ายละ เอาละครับผมสำหรับ mod นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นทีมผู้พัฒนาที่เจ๋งมากๆเลยนะทำได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงตัว Animation แต่พี่มองว่าเพลง Secret เขาโหดมากๆเลยนะ คือมันแอบเล่นยากไปหน่อยอ่ะพี่ว่าถ้าลดระดับความยากแล้วก็ลดระดับความมึนงงของลูกศรแล้วก็ของหน้าจอด้านหลัง background ด้านหลังน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไงครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ